สำหรับพี่ๆไหนที่สนใจนะครับกำลังมองหา Honda Civic FK นะครับ 1.5 Turbo นะครับปี 2017 นะครับคันนี้ฮะโอ้โหไฟหน้า Full LED ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมาครบกระจังด้านหน้าสีดำ Piano Black โลโก้โครเมียมนะครับตัวรถบอดี้สีขาวทั้งคันนะครับตัวล้อแม็กนะครับเดิมจากโรงงานปัดหน้าเงาแบบนี้ครับไฟเลี้ยวซุ้มล้อนะครับกันสาดมาครบกุญแจ smart keyless นั่นเองนะครับที่เปิดเป็น smart entry กระจกตา Honda เดิมทุกบานนะ เปิดเข้าไปภายในนี่ครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทาทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับรับสายวางสายได้ครบเลยนะครับ cruise control นะครับแล้วก็มีเกียร์ paddle shift ให้ใช้นะปุ่ม Engine Start จอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า HDMI ด้านล่างมาครบนะครับคันนี้ตัวน็อตไม่มีขยับครับ scuff plate นะฮะกันรอยอยู่ที่พื้นครบเลยนี่ฮะตัวเบาะด้านหลังสามารถพับได้แบบนี้ครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้สามารถกางขึ้นมานั่งได้พับได้นะครับ